สรพพชีวิตกำเนิดและเติบใหญ่ผลิตสร้างรังสรรค์สายป่านแห่งชีวิตผูกต่อเนื่องกันยาวนานต่อมาด้วยเพราะมีแรงพลังอันเป็นศูนย์รวมของทุกสิ่งอันนั่นคือแสงทองอันอบอุ่นจากดวงสุริยะแสงแห่งสุริยะไม่เคยหยุดอยั้อยงอาบครอบคลุมทั่วพิภพ นำคุณอเนกอนันต์นนมาสู่ทุกสรรพชีวิตฉันใดความยิ่งใหญ่เกล่อนไกลมุ่งมัน่นและปรารถนาแรงกล้าของคนไทยคนหนึ่งผู้ที่ได้รับการกล่าวขานและมอบสมญานามหมอเทวดาก็ไม่มีวันยุติลงฉันนั้น คุณหมอฉัดชัยแสงสุริยะชัยเป็นผู้ให้ชีวิตใหม่แก่หลายหมื่นหลายล้านชีวิตเขาเป็นดั่งแสงแรกของความหวังที่ฉายเฉยส่องประกายจากมุมเล็กๆจนวันนี้แสงนั้นตาส่องอึบอ,อาบคุณไทยเกือบทั้งประเทศคุณหมอฉัดชัยแสงสุริยะชัยผู้ก่อตั้งบริษัทแสงสุริยะชัย 2002จำกัดเขาคือผู้ที่ใครๆรู้จักกันในนามของหมอเสงเจ้าแห่งสมุนไพรผู้สร้างเอกลักษณ์ไทยก้าวไกลไปทั่วโลกหมอเสีง คือผู้ที่เผยแพร่ความลับอันเตรียมประโยชน์อันหนึอันหนักของสมุนไพรธรรมชาติสู่สาธารณชนผ่านกระบวนการการตลาดระบบเครือข่ายที่ทันสมัยและถูกต้องตามกฎหมายซึ่งวันนี้ได้สร้างโอกาสในการประสบความสําเร็จของคนไทยไปแล้วนับล้านรายเพราะแผนการตลาดของหมอเสีงได้ยึดหลักคุณธรรมและความซื่อสัตย์ทำให้เข้าใจง่าย และให้รายได้สูงประกอบกับมาตรฐานการดำเนินงานที่เน้นการฝึกอบรมสร้างบุคลากรระดับผู้นำด้วยวิทยากรมืออาชีพทั้งยังส่งเสริมการดำเนินธุรกิจของสมาชิกด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถตรวจสอบจำนวนสมาชิกในองค์กรและยอดขายได้วันต่อวันไม่ว่าจะอยู่ณจุดใดของโลก ส่งเสริมการขายด้วยหลากหลายคุณวุฒิกียรติยศและรางวัลยิ่งใหญ่ที่แจกจริงทั้งทรัพย์สินเงินทองและการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศมากมายหลายครั้งในหนึ่งปีด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าของคุณหมอเสงว่าจะพลิกชีวิตจากคนที่ไม่มีโอกาสให้ได้พบกับโลกใหม่ที่เขาหรือเธอสร้างขึ้นมาจึงทำให้วันนี้หมอเสง วางรากฐานแห่งความมั่นคงและความมั่งคั่งให้แก่ชีวิตของผู้คนมากมายด้วยความปรารถนาดีที่จะนำสิ่งที่ดีที่สุดและการมีสุขภาพดีซึ่งถือเป็นลากอันประเสริฐมอบแก่เพื่อนมนุษย์ให้ทุกชีวิตของสมาชิกมีโอกาสของชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมากมาย โรงงานผลิตยาสมุนไพรไทยของหมอเสงคือโรงงานผลิตสมุนไพรที่มีเทคโนโลยีทันสมัยทั้งใหญ่ที่สุดและมีพนักงานมากที่สุดในประเทศไทยเพราะวันนี้หมอเสงคือผู้บุกเบิกการผสมผสานสมุนไพรไทยและวิชาแพทย์ภูมิปัญญาของไทยเข้ากับวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าสูงสุดเพื่อเตรียมให้พร้อมกับการก้าวไปอย่างไม่หยุดยัง้ง คุณหมอพร้อมเสมอที่จะคัดสรรวัตถุดิบสมุนไพรคุณภาพชั้นนำจากแหล่งผลิตที่มีชื่อเสียงตามหลักวิชาแบบโบราณผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นำมาปรุงแต่งอย่างพิถีพิถันตรวจสอบมาตรฐานครั้งแล้วครั้งเล่าและบรรจุลงบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามทันสมัยน่าใช้เหมาะสำหรับพบปาหรือมอบเป็นของกำนันแก่กันไม่ว่าจะเป็น ยาน้ำว่านชักหมดลูกทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองที่แสนโด่งดังยาน้ำกระชายดำยาหอมแก้ลมชนิดน้ำและยาบำรุงร่างกายที่ใครๆต่างเรียกหาเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากมายทั้งในและต่างประเทศนอกจากนี้ที่โรงงานอันทันสมัยนี้เองที่แฝงสัญ,ญลักษณ์ แห่งต้นกำเนิดการรักษาโรคด้วยยาสมุนไพรเพราะผู้คนมากมายมีความเคารพบ,บูชาต่อชีวะกะโกมารทัตซึ่งเป็นแพทย์ประจำพระองค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสิงแสขั้วถอหรือที่รู้จักในชื่อคูโตซึ่งเป็นแพทย์ประจำพระองค์ขององค์เง็กซีนฮ่องเต้ทั้งสองท่านนี้คือปรมาจารย์ผู้คิดคน้นบุกเบิกการใช้สมุนไพร ในการเยียวยารักษาโรคไัยไข้เจ็บและเป็นแรงบันดาลใจให้หมอเสิงตั้งศาลไว้ที่โรงงานแห่งนี้ทั้งยังทำธีบูชาเป็นประจำทุกปีด้วยความศรัทธาอย่างลึกซึ้งพนวก,กับความเชื่อมั่นว่าโรงงานสมุนไพรใดที่บูชาเทพเจ้าทั้งสองจะดนบันดาลให้สมุนไพราจากการผลิตของที่นั่นมีความศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคได้อย่างน่ามหัศจรรย์ราวกับปาฏิหาร จึงเป็นเหตุให้ผลิตภัณฑ์ของหมอเสกมีคุณภาพสูงทั้งสรรพคุณและความน่าเชื่อถือต่อผู้บริโภคอย่างมากมายสมดังเจตนารมณ์ของคุณหมอที่ตั้งใจไว้ว่าต้องการเห็นคนไทยทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งการมีสุขภาพที่ดีปราศจากโรคภัยและมีโอกาสชีวิตที่ดีขึ้นและด้วยคุณงามความดี และความสามารถของคุณหมอเสงนี่เองจึงได้รับเกียรติแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาคุณสมชายสุนทรวัตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่14กรกฎาคมที่ผ่านมาทั้งหมดนี้เป็นที้งส่วนหนึ่งจากตำนานความสำเร็จของหมอเสงหมอเทวดา และบริษัทแสงสุริยชฉัตร0 0งจำกัดที่หวังให้สมาชิกทุกท่านก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตำนานหมอเสิงเพื่อให้ทุกคนได้พบกับคุณค่าแห่งชีวิตใหม่ที่พร้อมสักดังปณิธานที่ว่าอาทิตย์ฉายแสงแรงกล้าแสงสุริยชฉัตรเจอจ้าก้าวไกล